จะไปนั่งบอกคนขับทำไม ตัวเองขับไม่เป็นออกมา มา มานั่งทางแม่นี่แล้ว ไปแล้ว ลุก
จับถุงนะ
บ่ไป บ่ไป เร็ว มา ขยับมาหน่อยนั่งตรงเบาะแม่นี่มาแล้ว ไปแล้ว เออ <laughs> ไป ออกรถเนอะหนูต้องนั่งตรงนี้ลงนั่งตรงนู้นพ่อขับไม่ได้ อืม ไป ออกบ้านเลย อ่ะ ตีคือหล่อแท้ว่า มาขอนั่งด้วยหน่อย ขอนั่งด้วยหน่อย ขอนั่งด้วยหน่อย ขอนั่งด้วยหน่อยอึ๊บ อ่ะนั่งด้วยหน่อยอึ๊บ ขอนั่งด้วยหน่อยนะ ขยับไปนะ ขยับไปหน่อยเออเออเก่งค่อยๆโดนไล่ที่ทีละที่ เฮ้ โอเคคุณหนูประจำเบาะแหละ นะตรงนั้นมันที่คนขับของคุณพ่อ ด้านข้างคุณพ่อเป็นของคุณแม่ ส่วนคุณหนูต้นข้าวต้องไปอยู่ข้างหลังนะครับโอเค โอเคไหมต้นข้าว โอเคไหม โอเคไหม โอเคครับฝ่าวไปไหมเฮ้ย